สวัสดีครับ อ่า คลิปที่แล้วเสียงเบาไปนิดนึง คลิปนี้ก็เลยจะมา บอกกล่าวเพื่อนๆใหม่นะครับ ผม โน้ตคนเดิมนะครับ ก็ จะเป็นในเรื่องของการ รีเซ็ตค่าเรือนไมล์ต่างๆนะครับ อันดับแรกนะครับ พอเราเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ย ตัวเรือนไมล์จะมีอักษรขึ้นมาแล้วก็เช็คเรือนไมล์ นะครับ บนหน้าปัดตอนนี้ก็จะมีในเรื่องของไฟบอกเกียร์วัดรอบนะครับ เครื่องยนต์ ความเร็ว ปริมาณน้ำมัน แล้วก็รวมถึงนาฬิกานะครับ ตัวหน้าจอจะมีอยู่สองปุ่ม จะมี Reset กับ Select นะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นกดมันจะเป็น โอ ดี นะครับ มันเป็นระยะทางทั้งหมด ตอนนี้รถยังเป็นศูนย์กิโลอยู่นะครับ เอ วี อี ตัวนี้เป็น Top Speed เป็น Average ของค่าความเร็วล่าสุด นะครับ ก็จะบันทึกไว้ว่ารถคันนี้ใช้ความเร็วสูงสุดในรอบสุดท้ายเนี่ย ครั้งสุดท้ายที่ขี่อยู่เท่าไหร่นะครับ รวมจนถึง Average ตัว L ทับหนึ่งร้อย กิโลเมตร ก็คือลิตรต่อร้อยโลนะครับ ตัวนี้จะคำนวณให้เลยว่า ล่าสุดคันนี้ใช้ไปเท่าไหร่นะครับ รวมถึงกิโลเมตร ต่อชั่วโมงอ่ะ ลิตรต่อร้อยโล ส่วนตัวนี้จะเป็น นะครับ อ่า อีกทีหนึ่ง อ่า ถ้ากดค้างไว้นะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ กดตัวปุ่ม ปุ่มที่หนึ่งค้างไว้นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นค่า ค่าแบบเรียลไทม์ นะครับ ที่ไม่มี เอ วี อี ขึ้นด้านหลัง ก็คือสามารถ ปรับขี่แล้วเราจะรู้ได้เลยว่า รถคันนี้เนี่ย อ่า ตอนนี้นะ เวลานี้ที่เราขี่เนี่ย กินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ มาถึงโหมดนะครับ ตัวนี้ แป๊บนึงนะ ขออนุญาตวางกล้องนะครับ ให้กดปุ่มตัวนี้ค้างไว้นะครับ แล้วเปิดสวิตช์กุญแจ หน้าจอทั้งหมดจะดับลง แล้วจะมีจุดๆขึ้นมาด้านมุมล่าง สี่ จุดนะครับ มันสามารถปรับได้ถึง หก ระดับ นั่นคือความสว่างของ มาตรวัดความเร็วนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำให้ใช้ระดับ สาม หรือ สี่ เพื่อป้องกันความสว่างขณะ ขับขี่ในเวลากลางคืนนะครับ ต่อไปนะครับ มันจะเป็นในส่วนของการปรับตั้งค่า Shift Light นะครับ การเตือนการกระพริบ นะครับ จะให้ออกค้าง ออกกระพริบ หรือออกทีเดียวแล้วดับนะครับ อยู่ที่เราปรับตั้งค่าของ Shift Light อีกหนึ่งอีกที นะครับ ผมแนะนำให้ตั้งเป็นกระพริบเป็นมาตรฐานของทาง การปรับตั้งนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งครับ มันจะเป็นในส่วนของค่า shift light เริ่มต้น ตอนนี้รถถูกตั้งค่ามาที่ หนึ่งหมื่น รอบนะครับ มันจะเตือนเป็นไฟกระพริบขึ้นมานะครับ แนะนำให้ใช้ หนึ่งหมื่น ถูกต้องนะครับ ส่วนรอบสูงสุดของรถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบ ในการกระพริบครั้งสุดท้ายในการเตือนรอบตัดทั้งหมดนะครับ อพอเสร็จแล้วเราตั้งค่าตามนี้แล้วเราก็กดออกได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันสามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ ปรับให้เป็นสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสามพัน รอบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ออกนะครับ ปิดสวิตช์กุญแจ Hard Set นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจอีกทีหนึ่ง ตัวรถก็จะพร้อมทำงานนะครับ ตัวที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้ สังเกตบริเวณนี้นะครับ มันจะเตือนที่ หนึ่งหมื่น แล้วไฟมันจะกระพริบขึ้นมา นี่คือ ตัวที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้นะครับ นะครับ ง่ายๆกับการตั้งค่าหน้าจอการใช้งานของ All New R สิบห้า สองพันสิบเจ็ด นะครับ